คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง เนื้อหา และพฤติกรรมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน
สวัสดีครับ นี่คือ นี่คือรายการใหม่ของช่องเราอีกหนึ่งรายการ คือรายการ แปดป่วน ใช่
เพิ่งคิดอ่ะ
อ่ะคือชื่อรายการแปดป่วนก็คือจะเป็นการแกล้ง วันนี้เราเนี่ยคืออยากจะแกล้ง พวกบอกก่อนว่าวันวันวันนี้เราเป็นวันที่จะมาถ่ายอีกรายการหนึ่งแต่เราไม่ได้บอกใครว่าเราจะแกล้ง วันนี้เราจะแกล้งแกล้งใคร
ไอ้ตากล้อง
เฮ้ยพูดดังๆ
ไอ้ตากล้องไอ้คนตาก
เออเราจะแกล้งตากล้องแล้วก็เป็นคนตัดต่อของช่องเราด้วยชื่อ
เมื่อกี้
อ่า คุณเก๋คุณหลังพระราชวังครับ ก็คือเราเราจะแกล้งคือมันมันเป็นคนที่ชอบกินน้ำในแก้วเบียร์ติมาก เราก็จะหาอะไรไปใส่ในแก้วมัน แล้วก็จะดู reaction มันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเราจะตัดไปตั้งกล้องในบ้านเลย ไอ้หลังนะแล้วคลิป ไอ้ที่จะลงพรุ่งนี้เป็นไง
เพิ่งตัดไป ตัดต่อ
ยังไม่ใส่เลย
ยังไม่กลับมา
ดีปะว่าดีปะ
ตัวมันใหญ่ขึ้นดิเฮียมันก็ต้องหนักขึ้นดิมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็คำถามโง่ๆอีกแล้วไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอุ้ยมันแหวนไอ้สัตว์เอาดิไอ้สัตว์แม่งเย็น จริงอ่ะ เราไปแล้วมึงถึงขวด เหี้ยอะไรตีเลยเหี้ย
ถือไว้เฉยๆ ถือไว้ขู่
มันมันต้องมายืนบัง มันต้องมายืนตรงนี้ มองเห็นไหมพี่ปะ เห็นไหม เห็นไหม พี่มันฟู่สิ อ่าทางสะดวกทางสะดวก นี่นะนี่ก็ใส่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ เราจะเตรียมน้ำอันนี้ไว้ให้มันกินนะฮะเราจะเขย่าหน่อยนะเดี๋ยวเราไปรอรอดู reaction
เฮ้ยก็อดกินนะดี
หยุดหยุดเห็นละ
ขายไร
สวัสดีค่ะชื่อปอมแปมค่ะ
แค่นี้ อ่ะ เรา วันวันนี้เรามีหัวข้อมาเรื่องอะไรครับคุณแซค
เรื่อง
มองกล้องมองกล้องคุยกับใคร
เรื่องลืม
Surprise, motherfucker.
ห้าสี่สามสองไป
อ่ะมาคำถามแรกของผมเลยดีกว่าก็ แอมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง body shaming อ่ะมีความคิดเห็นยังไงแล้วก็เคยมีประสบการณ์ที่เราโดนอะไรพวกนี้บ้างไหม
ในมุมมองของเรื่องของการ body shaming ก็คือเป็นการบูลลี่ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น พวกมึงอย่าหัวเราะดิ
อ่าเอาใหม่ ขอโทษขอโทษ
นะก็อยากจะถามแปมว่าเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ body shaming หรือว่าเคยมีประสบการณ์อะไรที่เคยโดน body shaming บ้างไหม
สำหรับเรื่องการ body shaming ในมุมมองของเราเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของ
อยากถ่ายรูปด้วยเหรอจู
ครับ และนี่คือรายการใหม่ของเรา คือ รายการรายการอะไรนะชอง
แปดป่วน
รายคือรายการแปดป่วนวันนี้ เรา รู้สึกไงบ้างครับ เป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการ อร่อยไหมน้ำอมฤตของเราแต่อันนี้กูใส่น้ำปลาไป
กูว่าแล้ว
ขวดเล็กอะแล้วก็ซอสแม็กกี้
กูว่าอะไรสัตว์
โดน มีคนโดนคนที่สอง
แล้วก็นี่คือ บังเอิญบังเอิญคือเราถ่ายถ่ายอีกรายการหนึ่งแล้วนี่หิวน้ำไง
เหี้ยวอ่ะ
นี่คือรายการใหม่ของช่องเรารายการแปดส่วน อัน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 นี้ไม่มี
ไม่มีก็เฮีย
ไม่มี
อืมไม่มีก็เฮียแล้ว
รสชาติเป็นยังไง
ถามเลยถามมามึงลองแดกเองไอ้เฮียมึงสัตว์ จะขมก็ไม่ขม
ก็ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนี่คือรายการใหม่ของเรารายการแปดป่วน
มันเปลืองน้ำไม่ได้ไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรก็หารยี่สิบหารแปด
เว้ย
นะฮะวันนี้คนละสองบาทห้าสิบ วันนี้สวัสดีครับฝากติดตาม คลิปสัปดาห์ที่แล้วด้วย ช่องรายการแปดบวกใช่ไหมครับสวัสดีครับ นี่นี่คือน้ำของเราที่เมื่อกี้เราปิดรายการไปอันนี้เราจะมาทดลองกินกันว่ารสชาติเป็นไงแล้วเราจะให้ทีมงานของเราทุกคนกินด้วยต่อ
อ้วกอีกแล้ว
นะฮะ เราจะมาทดสอบทีมงานของเรา
หาเรื่องให้คุย
<laughs> เข้ามาเข้ามาใกล้ๆลองชิมคนละอึก
หาเรื่องเงี้ย
แบบเต็มอึกนะ
อืม
เต็มอึก <laughs> จะอ้วกจะอ้วก ไปเราไปต่อ
ที่ผ่านแล้ว
มึง
เออกินเต็มอึกอะละ โชว์ด้วยว่ากินแล้วกูกินไปแล้ว
เออมาอยู่ข้างๆกูเป็นกำลังใจให้กูหน่อย
กูว่ากูโดนพ่นอ่ะเอาเอาเชื่อกูว่า
เออมึงรักกูปะล่ะ
เดี๋ยวเออกูว่ารักแต่มันเปียก
มันเหนียวเนอะ
แบม เป็นไงโชว์กล้องโชว์กล้อง
ขอทำใจก่อน
อึกอึกใหญ่เลย
ใส่น้ำด้วย
คำนี้ไอ้เหี้ยว่ามาถ่ายคลิปคอยระแวงกันกูโดนแกล้งกูวะ ถ่ายไม่ถ่ายทำไม่ถ่าย ก็เท่านี้ฮะ ฝากติดตามรายการใหม่ รายการแปดป่วนเราจะมาแกล้งใครคราวหน้าหรือครูจะโดนแกล้งก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะฝากติดตามด้วยเดี๋ยวให้ไอ้ตากล้องตัด ตัดด้วยนะ
เออ
อ่าเท่านี้แหละบ๊ายบาย